3 วาทะคำคม บังทอง หรือฮองซูหงฟ้า
บังทอง สิ้นชีพไม่สมปัญญา บังทองหรือฮองซูหงฟ้าเป็นบุคคลระดับอัจฉริยบุคคลดังเช่นขงเบ้ง ปรากฏบทบาทครั้งแรกในวรรณกรรมสามก๊ก ก็เมื่อโจโฉยกทัพใหญ่มาบดขยี้เมืองกังตังอันเป็นนครหลวงของง่อก๊ก โดยบังทองเป็นผู้วางแผนหลอกลวงให้โจโฉผูกเรือรบทั้งหมดเข้าด้วยกัน ก่อนที่จิวยี่ผู้เป็นแม่ทัพใหญ่แห่งง่อก๊ก จะใช้ธนูเพลิงเผากองเรือรบทั้งหมดของโจโฉในศึกผาแดง แม้ว่าบังทองจะเป็นผู้มีความสามารถมากเช่นเดียวกับขงเบ้ง แต่ด้วยความที่เขามีรูปกายภายนอกที่อัปลักษณ์เล่าปี่จึงไม่ได้มอบหมายความเคารพและศรัทธาให้กับบังทอง และส่งให้ท่านอาจารย์ฮองซูไปปกครองเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง จนกระทั่งขงเบ้งซึ่งเดินทางกลับมาจากการปฏิบัติราชการที่ต่างเมือง ได้เน้นย้ำให้เล่าปี่ทราบถึงคุณค่าของบังทองที่ซ่อนอยู่ภายในรูปกายอันอัปลักษณ์ เล่าปี่จึงได้แต่งตั้งให้ท่านอาจารย์ฮองซู มีตำแหน่งเช่นเดียวกับขงเบ้ง หากบังทองเป็นผู้ที่มีอายุยืนเขาก็คงสามารถสร้างประโยชน์ให้กับจ๊กก๊กและช่วยงานของขงเบ้งได้อีกมาก แต่น่าเสียดายที่อาจารย์ฮองซูต้องมาด่วนเสียชีวิตด้วยลูกธนูของข้าศึก ที่เนินลกห้องโหหรือ เนินหงร่วง
คำคมของบังทองที่ปรากฏในเรื่องสามก๊ก มีดังนี้ 1. เหตุใดท่านมาเจรจาเช่นนี้ อันธรรมดาผู้มีสติปัญญา เมื่อภัยมาถึงตัวแล้ว ถ้าจะไม่คิดเอาตัวรอด ก็จักได้ชื่อว่าหาปัญญามิได้ 2. ความแต่เพียงนี้จะเป็นไร ข้าพเจ้าจะว่าให้มิได้หรือ แต่หากว่ายังไม่สบายใจจึงมิได้ตัดสิน ถึงราชการโจโฉกับซุนกวนก็ดี เหมือนเราจับหนังสือชูไว้บนฝ่ามือ ถ้าเปิดพลิกดูเมื่อใดก็จะเห็นแจ้งสิ้น 3. อันธรรมดาผู้มีสติปัญญานั้น ถ้าจะคิดอ่านทำการสิ่งใด ถึงจะเต็มใจก็ดี มิเต็มใจก็ดี ก็ย่อมว่ากล่าวให้แตกฉานปรากฏออกมา และจะนิ่งรำพึงรวนเรอยู่ ก็เหมือนคนหาปัญญามิได้ ตัวท่านก็ประกอบด้วยสติปัญญา จะมานั่งวิตกถอยหน้าถอยหลังอยู่ชะนี้ หาควรไม่